กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวยหนึ่งวันที่7มีนาคมพุทธศักราช2568คลิปที่3บทที่1 8ถึง19ครับสาธุบทที่18ภูมิวิหารภาวนาเอวมเมเสุตังเอกังสมัยังปะคะวาสาวัตยังวิหารติ เชตวะเนอนาถพินทิกัสอารามตตระโคภกวาปิคุวมันเตเฮสิปิขโวติพัตันเตติเตปิคุภควโตปจัตโสสุงภควาเอตาทวหจามตายาปิคเวเจโตวิมุตติยาเสวิตายาภวิตายาภุลิกตายาญาณิกตายาปถุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสมารธายา เอกาทาานิสังสาปฏิกังคากตเมเอกาทาาสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินปบปะปังสุปินังปัสติมนุสสะนังปิโยโหติอมนุสสะนังปิโยโหติเทวตารคันตินาสะอคิวาวิสังวาสทังวกรรมติ ตวตัญจิตตังสมาธิยติมุขวณโนวิปัสสิถติอสมุโขคารังอโรติุตตริงอปติวิจันโตพรหมโลกุปโคโหติเมตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาสเหวิตายภวิตายภุริกตาย ยานิกตายาวัตถุกตายานุทิตายาปริจิตตายสุสมารถายาเอกาอิเมเอกาทศานิสังสาปฏิกังฆาอัติอนุทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติอัติโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติอัติทิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติกติหาการหีอนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ กติหาการหิโอทิโสภาระนาเมตาเจโตวิมุตติกติหาการหิทิสาภารณนาเมตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเรหิอนุทิโสภาระนาเมตาเจโตวิมุตติสัตหาการหิโอทิโสภาระนาเมตาเจโตวิมุตติทัสหากาเรหิติสาภาระนาเมตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหาการหิอนุทิโสภาระนาเมตาเจโตวิมุตติ สเพสตาอเวราอะภัยาปชาอินิคาสุขีอตานังปริหารันตุ sa pana awera apa ya pachani nikah at tanang pareharan to sa peputa awera apa ya pachani kasuki at tanang pareharan to sa awera apa ya pachani kasuki at tanang pareharan to sa pe at ya awera apa ya pachani nikah at tanang pareharan huti i mehi ปัญจหาการหิอนุทิโสพรณาเมตาเจโตวิมุตติกัตเมหิสัตตหาการหิโอทิโสพรณนาเมตาเจโตวิมุตติสภาอิทธิโยอเวราอภัยปัจชะนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสเพปุริสาอเวราอภัยปัจชะนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุกลไปครับสเพอเวราอภัยปัปชะนิคา สุข ang ียตัณห์นังปพริหารันตุสภเอาริยาเวราพระยาปจานิคาสุขียตัณห์นังปพริหารันตุสภเเทววาเวราพระยาปจานิคาสุขียตัณห์นังปพริหารันตุสภเมุนมนุษย์อาเวราพะยาปชานิคาสุขียตัณห์นังปพริหารันตุสภเวินิปาติกาเวราพะยาปชานิคาสุขียตัณห์นังปพริหารันตุหูติ ทิเมหิสตหะการเรหิโอทิโสะลนาเมตตาเจโตวิมุตติกะาทเมหิทาสตหะการเรหิทิสาพลนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรัติมายาทิสาญาสตาเวราภิยาปจานิคาสุขียตานังปะริหารันตุสัพเปปชิมายาทิสาญาสตาเวราภิยาปชาอนิคาสุขียตานังปะริหารันตุ สพเุตตรายาติสายยาสัตตาเวราปยาปชานิฆาสุขียตานังเพรหันตุสภเทักกินายาติสายยาสัตตาเวราปยาปชานิฆาสุขียตานังเพรหันตุสภเปุรัติมายาอนุติสายยาสัตตาเวราปยาปชานิฆาสุขียตานังเพรหันตุสภเปัจฉิมายาอนุติสายยาสัตตาเวราปยาปชานิฆาสุขียตานังเพรหันตุสพเุตตรายาอนุติสายยาสัตตาเวราปยาปชานิฆาสุขียตานังเพรหันตุ สภเฑทะกินายาอนุท <Eat, güzel S 2> <Denn S 1> ิศายาสตาเวราพยาพชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสภเหติมายาทิศายาสตาเวราพยาพชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสเฑอุปริมายาทิศายาสตาเวราพยาพชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสเฑปูรัติมาญาทิศายาปานาเวราพยาพชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสเฑปจิมาญาทิศายาปานาเวระพยาพชานิคา Sukiyata ng pareharan tu to... สเปอุตรายาทิสายาปานาเวราปยปชาอินิคาสุกีอัตานังปริหรันตุสเปทักินายาทิสายาปานาเวราปยปชาอินิคาสุกีอัตานังปริหรันตุสเปปุรัติมายาอนุทิสายาปานาเวราปยปชาอานิคาสุกีอัตานังปริหรันตุสเปปฉิมายาอนุทิสายาปานาเวราปยาปจา อานิคาสุิอัตานังปริหรันตุสเพอุตตรายาอนุติสัยยปานาเวราปยาปชะอานิคาสุิอัตานังปริหรันตุสเพทักกินายะอนุติสัยยปานาเวราปยาปชะอานิคาสุิอัตานังปริหรันตุสเพทักกินายะอนุติสัยยปานาเวราปยาปชะอานิคาสุิอัตานังปริหรันตุสเพเหติมัยยาติสัยยปานาเวราปยาปชะอานิคาสุิอัตานังปริหรันตุสเพอุปริมัยยติสัยยปานาเวราปยาปชา อนิาสุขีัตานังปรยรันตุสเพปุรัติมายาติสายะ ปุตตาเวราภิยาปัจจานิฆาสุขียตานังปริยรันตุสเพปัจฉิมายะทิสตาเยปุตตาเวราภิยาปัจจานิฆาสุขียตานังปริยรันตุสเพอุตตรายะทิสตาเยปุตตาเวราภิยาปัจจานิฆาสุขียตานังปริยรันตุสเพทักกินายะทิสตาเยปุตตาเวราภิยาปัจจานิฆาสุขียตานังปริยรันตุสเพปุรัติมายะอนุทิสตาเยปุตตาเวราภิยาปัจจานิฆาสุขียตานังปริยรันตุ สเพปัจิมายะอนุติสัยยาพุตาวีระปยาปชาอานิกาสุขียตนังเพรหารันตุสเพอุตรายะอนุติสัยยาพุตาพุตาวีระปยาปชาอานิกาสุขียตนังเพรหารันตุสภะตะกินายะอนุติสัยยาพุตาเวีระปยาปชาอานิกาสุขียตนังเพรหารันตุสภพเหติมายะติสัยยาพุต้า เวราปยาปชานิคาสุขียตนังปริหรันตุสเอุปริมายาติสัยปุตตาเวราปยาปชะนิคาสุขียตังปริหรันตุสเปุระติมายาติสัยปุขละเวราปยาปชานิคาสุขียตังปริหรันตุสเปจิมายาติสัยปุขละเวราปยาปชานิคาสุขียตังปริหรันตุสเอุตรายาติสัยาปุขลเวราปยาปช อานิฆะสุขีอัตตนังปะเรหันตุสเพ pura timaya anu ya pukala wera apa ya baca ika suki tanang periharan tu sepe pacimaya anu tisa ya pukala wera apa ya baca ika suki tanang periharan tu sepe utaraya anu ya pukala wera apa ya baca ika suki tanang periharan tu sepe takinaya ya tisa ya pukala wera apa ya baca anika tanang periharan tu sepe he timaya tisa ya pukala wera apa ya baca ika tanang periharan tu sepe ปริมายติสายปพุกขลาเวราพยายาประชานิคาสุกีอัตนังปริหารันตุ สเปปุรัติมายาติสาญาตตาภาวะปริยาปนาเวราปยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเปปจิมายาติสาญาตตาภาวะปริยาปนาเวราปยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเปอุตรายาติสาญาตตาภาวะปริยาปนาเวราปยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเปทคินายญาติสาญาตตาภาวะปริยาปนาเวราปยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเปปุรัติมาญานุติสาญาตตาภาวะปริยาป นาเวลาปิยปาปชาอณิคาสุขีอาตานังปริหารันตุสเพปจิมายาอนุทิสายาอัตตาภาวะปริยาปนาเวรา Apa ya pecah ni khasuki ya tanang periharan tu sepe utara ya ya peria apa ya pecah ani khasuki ya tanang periharan tu sepe takina ya anu ya ata peria apa ya pecah ani khasuki ya tanang periharan tu sepe he ya tisa ya ata peria pena wela apa ya pecah ani khasuki ya tanang periharan tu sepe upari ma ya tisa ya ata peria pernah wela apa ya pecah ani khasuki Periheran tuh sepa Puratima Yatisa ya Itio Awera apa ya baca Anikasukiya tanang periheran tuh sepa Baratima Yatisa ya Itio Awera apa ya baca Anikasukiya tanang periheran tuh sepa Utara Yatisa ya Itio Awera apa ya baca Anikasukiya tanang periheran tuh sepa ทักขินายะทิสายะอิติโยเวลาปิยาปชาอานิคาสุขียตานังปริหารันตุสภะปุรัติมายะอนุทิสายะอิติโยเวลาปิยาปชาอานิคาสุขียตานังปริหารันตุสภะปัชิมายะอนุทิสายะอิติโยเวลาปิยาปชาอานิคาสุขียตานังปริหารันตุสภะอุตรายะอนุทิสายะอิติโยเวลาปิยาปชาอานิคาสุขียตานังปริหารันตุสภะทักขินายะอนุทิสายะอิติโยเวลาปิยาปชาอานิคา สุขีัตัณปริหารันโตสภะเหติมายาทิสายยะอิติโยอเวลาอภิญญาปชาอณิฆาสุขีัตัณปริหารันโตสภะอุปริมายาทิสายยะอิติโยอเวลาอภิญญาปชาอณิฆาสุขีัตัณปริหารันโตสเพปุระติมายาทิสายยะปุริสาเวลาอภิญญาปชาอณิฆาสุขีัตัณปริหารันโต สเปอุตรายาทิสซายาปุริสาเวลาปิยาปชาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสเปตักกินายาทิสซายาปุริสาเวลาปิยาปชาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสเปปุระติมายาอนุทิสซายาปุริสาเวลาปิยาปชาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสเปปัจฉิมายาอนุทิสซายาปุริสาเวลาปิยาปชาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสเปอุตรายาอนุทิสซายาปุริสาเวลาปิยาปชาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตู <noise> Teginaya anurisa ya purisa welah ape ya pecah anika suki ya tanang pareheran tu sepehe timaya di sa purisa welah ape ya pecah anika suki atau tanang pareheran tu sepe upari maya di sa ya purisa welah ape ya pecah anika suki ya tanang pareheran tu sepe pura timaya di sa ya ari ya ya pecah Ani khasuki e tanang parehara ntu sepe ya tisa ya ariya a apa ya paca ani khasuki e tanang parehara ntu sepe uteraya tisa ya ariya a apa ya paca ani khasuki e tanang parehara ntu sepe takinaya tisa ya ariya a apa ya paca ani khasuki e tanang parehara สเปปุรัติมายะอนุทิสายาอริยาวราปิยาปชะอนิคาสุกีตันังปริหารันตุสเปปัิมายะอนุทิสายาอริยาวราปิยาปชะอนิคาสุกีตันังปริหารันตุ sepe utaraya anutisa ya arya wira apa ya baca anika suki tenang perihalan sepe tak kina ya anutisa ya arya apa ya baca anika suki tenang perihalan tu sepe he timaya tisa ya arya wira apa ya baca anika suki ya tenang perihalan sepe upari maya tisa ya ariya wira apa ya baca anika suki ya tenang perihalan sepe pura timaya tisa ya Anaria, wera apa ya pecahan ini kasuki ya tenang perheran sepe pacima ya tisa ya anaria, wera apa ya pecahan ini kasuki ya tenang perheran tu sepe utara ya tisa ya anaria, wera apa ya pecahan ini kasuki ya tanang perheran sepe takina ya ya anaria, wela apa ya pecahan ini kasuki ya tenang perheran sepe ya anu ya anaria, wela apa ya pecahan ini ya tenang perheran sepe pacima ya anurisa ya anarya wela apa ya pecahan ika suki ya tu sepe utara ya anutisa ya anarya wela apa ya pecahan ika suki ya tu สเพทกินายะอนุทิสัยยาอนาริยาเวลอาพยาปชะนิคาสุขีอัตานังปะเรหรันตุสเปหะติมายะทิสัยยาอนาริยาเวระพยาปชะนิคาสุขีอัตานังปะเรหรันตุสเพอุปาริมายะทิสัยยาอนาริยาเวระพยาปชะนิคาสุขีอัตานังปะเรหรันตุสเพปุระติมายะทิสัยยาเทวาเวระพยาปชะนิคาสุขีอัตานังปะเรหรันตุสเพปัจฉิมายะทิสัยยาเทวาเวระพยาปชะนิคา สุขีอัตนังปริหันตุสเพอุตรายยัติสายยเทวาเวราปิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหันตุสเพทักขินายยัติสายยเทวาเวราปิยาปชาอนิคาสุขีอัตนังปริหันตุสเพปุรัติมายาอนุติสาย เทวาอเวระอภิยญาปชาอนิฆาสุขีอัตานังปะริหารันตุสเพปัจฉิมายะอนุทิสายาเทวาอเวระอภิยญาปชาอนิฆาสุขีอัตานังปะริหารันตุสเพอุตรายะอนุทิสายาเทวาอเวระอภิยญาปชาอนิฆาสุขีอัตานังปะริหารันตุสเพทักกินายะอนุทิสายาเทวาอเวระอภิยญาปชาอนิฆาสุขีอัตานังปะริหารันตุสเพเทติมายะทิสายาเทวาอเวระอภิยญาปชาอนิฆาสุขี สอัตานังปริหารันโตสเพอุปริมายอาทิสายาเทวะอเวราอภิยาปัจอานิคาสุขิอัตานังปริหารันโตสเพปุรัติมายอาทิสายามนุสซาอเวราอภิยาปัจอานิคาสุขีอัตานังปริหารันโตสเพปัจชิมายอาทิสายามนุสซาอเวราอภิยาปัจชา อานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสเปอุตรายาทิสาญมนุทสาเวราอภัยญาปชะอานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสเปทักกินายาอนุทิ สเพทกินายาทิสายามนุสสาเวราอภิยะปชาอานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพปุรัติมายาอนุทิสายามนุสสาเวราอภิยะปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพปัจฉิมายาอนุทิสายามนุสสาเวราอภิยะปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเอุตรายอนุทิสาายมนุสเวราภิยปชาอนิคาสุขีอัตานังปริิหรันตุสพเทกายาอนุทิสายา มนุษย์ซาเอาเวลาปิยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพเหติมายาทิสายามมนุษย์ซาเอาเวลาปิยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเปอุปริมายาทิสายามมนุษย์าเวลาาปิยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเปปุรัติมายาอนุติซาญา สเปปุรัติมายทิสาะยวินิปาริกาเวราปิยปชะอานิคาสุขี้ตานังปริหารันโตสเปปัจฉิมายทิสาะยวินิปาริกาเวราปิยปชะอานิคาสุขี้ตานังปริหารันโตสเปอุตรายทิสาะยวินิปาริกาเวราปิยปชะอานิคาสุขี้ตานังปริหารันโต ya desa yai apa ya baan ni Sukiang perliharaan tuh sebe pura di May apa ya bacaan nikah Sukiang perliharaan tuh sebejima ana ya Wini apa ya baan ni Sukiang perharaan tuh sebe สเปอุตรายะอนุทิสัยยะวินิปาริกาเวลาปัจจัยจชานิคาสุขีอัตนางปริหารันตตสเปทักกินายะอนุทิสัยยะวินิปาริกาเวลาปัยจัยจชานิคาสุขีอัตนางปริหารันตตสเปเหติมายะทิสายะวินิปาริกาเวลาปัยจัยจชานิคาสุขีอัตนางปริหารันโต สเปอุปริมายติซายวินิปาริกาเวลาปียปชาอานิคาสกีอัตนงปะเรฮัลันตูหูติอิเมหิทาสาหากาเรหิทิซาพระณาเมตาเจโตวิมุติสเปสังสตานังปีระนังวัชเชตวาอภีละนายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุปาคาเตนะสันตาปังวัชเชตวะสันตาเปนะปริยธานังวัชเชตวาะปริยาธานนะ วิเหสังวัชชตวาวิเหสายะสเพสตาเวริโนุนตุมาเวริโนสุกิโนหุนตุมาทุกิโนสุกิตตาหุนตุมาทุกิตตาอิเมหิอัคขะหังการิสเพสตาเมตายาติเมตาตังธรรมังเจตายติติเจโตสภะพยาปาตถปริ ยุท่านหิมุจติหิติวิมุตติเมตจะเจโตวิมุตติจาติเมตาเจโตวิมุตติเมตาพรหมะรหมวิหารปาวนานิทิตาบทที่สิบเก้าเทวตาทุกขปัตตาจนิทุกขไปยปัตตาจนิปยโสกปัตตาจนิโสกหุนตุตสเพปิปานิโน เอตาวตาจะอเมหิสัมพตังปุญญสัมปตังสเพเทวัสเพเทวานุโมทันตุสพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัทธาปวนาพิรติหุนตุ ฉันตุเทวตากตาสเปพุทธาปละปตาปเจกานันจะยังพระังอรันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสสเปพุทธาปละปตาปเจกานันจะยังพระังอรันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสสเปพุทธาปละปตาปเจกานันจะยังพระังอรันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสสเปพุทธาปละปตาปเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธาม มิสัพพโสสเพพุทธาปลระปตะปะเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขั้งบรรธามิสัพพโสสเพพุทธาปลระปตะปะเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันธามิสัพพโสสเพพุทธาปลระปตะปะเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันธามิสัพพโสสเพพุทธาปลระปตะปะเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันธามิสัพพโสสาธุ Okay. ด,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 ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระนาตัย ด้วยการสวดสัตยายบทสวดมนต์พระสูตรพระผลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภยัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอโวยเทพเทวดาทั้งหลายปโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแลวโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตาย,ย่อเศรษฐีเลียญย่อเศรษฐีเลียนไว้คูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลที่ทั้ง ทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยนุุภาพแห่งพระปริจจงสำเร็จศักดิ์สิทธ์ุประการเธินสาธุอิมินาปุญญกเมนะด้วยบุญนอุธิให้อุปชัยยาคุณุตระอุปชาผู้เลศคุณอาจารีอุปการาจะและอาจารย์ผู้เกือ้อหนุนมาตาปิตาจยาตกาทั้งพ่อแม่และปุงญาสุริโยจันทิมาราชาศูนจันลราชาคุณวันตานราปิจาปู เป็นกลางผู้จองผ่านสเปสตาสุขีโ้นตุขอให้เป็นสุขสารทุกทนหน้าอย่าทุกทนบุญญานิปกตานิเมบุญผองที่ค่าทําจงช่วยอํานวยสุขพลสุขขังจติวิทังเทนตูให้สุขสามอย่างลน้น คิปังปาเปทวมะตังให้รู้ถึงนิพพานพลันอิมินาปุญญกัมเมเหนาด้วยบุญนี้ที่เราทำอิมินาอุทิเสนะจะและอุทิเทปวงสัตว์ขิปปาหั่งสุลเพเจเว่าเราพันได้ซึ่งการตัดตันหุป,ปาทานะเชตะนังกัวตัน ชดัันงลืมช่วยข้อไปครับจบคลิปที่สามครับ